เออใช่ค่ะคุณหนุ่ย เราก็อ่านเหมือนกันนะคะอ่านหลายๆอย่าง คือชัดเจนว่าคนที่เอามาลงนี่คือเขาอยู่ประมาณไหนเราก็พอรู้นะคะ แต่ก็ถือว่าดีนะ เอามาลงแบบนี้ในความคิดของแม่แหลมนะก็ดีนะคะ ผลมันจะออกมาเป็นแบบไหน ถ้าสมมุติ มันเป็นไปในทิศทาง ของเราทิศทางของเรา มันก็ เหมือนดิสเครดิตหลายๆคนได้เหมือนกันนะ คนที่ออกมาพูดนะยิ่งพูดเยอะนะคะ พูดโดยที่เราไม่รู้ว่าผลมันจะเป็นยังไง พอผลมันออกมาก็เท่ากับว่าสิ่งที่เราพูดทั้งหมดน่ะ มันอะไรหมดใช่ไหมคะ ทั้งสองฝั่งนะ ไม่ว่าจะเป็นใครนะแม้แต่ตัวเราเองตัวคุณหนุ่ยเองตัว 10G เองใช่ไหมคะคนที่ออกมาวิจารณ์มันมีอยู่สองฝั่ง ใช่ไหมถ้าผลมันออกมา ตรงข้ามกับที่เราวิเคราะห์อะไรต่างๆนี่มันเป็นสองด้านอยู่แล้วแต่ทุกคนก็คือวิเคราะห์ตาม หลักการวิเคราะห์ตามเหตุผลวิเคราะห์ตามข่าววิเคราะห์ตามอะไรต่างๆนะคะ อย่างคุณหนุ่ยอย่าง 10G เขาก็ค่อนข้างระวัง เรื่องการวิเคราะห์อะไรต่างๆแม่แหลมก็ดูนะคะจะวิเคราะห์จาก ข่าวจากอะไรต่างๆจาก สิ่งที่อาจจะพอรู้บ้างในบางเรื่องในอะไรนะคะเป็นข้อมูลที่ทุกคนเก็บมานาน ก็วิเคราะห์ตามหลักการและเหตุผลมันก็จะต่างกันอยู่แต่หลายๆช่องนะคะที่แม่แหลมดูนี่บางช่องก็วิเคราะห์จากความรู้สึกของตัวเอง ขนาดเป็นตัวหนังสือออกมา ก็ยังเราอ่านก็อีกอย่างหนึ่งใช่ไหมคะความเข้าใจของเราอีกอย่างหนึ่งพออีกคนนึงอ่าน มันเขาก็จะไปดึงไปให้เป็นทิศทางของเขา ในการอ่านในการวิเคราะห์อะไรต่างๆนะมันแม่แหลมก็มองเป็นเรื่องธรรมดา ว่าอยู่ฝั่งไหนก็ต้องวิเคราะห์ไปฝั่งตัวเอง ใช่ไหมคะมันจะเป็นแบบนี้เลย ก็เลย บางครั้งไม่มีเวลาอ่านค่ะมันยาวเกินในบางอย่างบางเรื่องอะไรหลายๆอย่างตรงความคิดของเราไหมมันก็ไม่ตรงนะ มีบางอย่างที่มันไม่ตรง แต่มันก็คือความคิดของเราความคิดของเราที่มันไม่ได้มีเหตุผลไม่ได้มีหลักฐานไม่ได้มีพยานอะไรมายืนยันความคิดของเรามันเป็นแค่ความคิดความรู้สึกของเราว่าทำไมมันไม่เป็นอย่างนั้นอย่างนี้ทำไมมันไม่สอดคล้องกับสิ่งที่เรารู้มาอะไรต่างๆนะคะบางอย่างบางเรื่อง มันก็มีเหมือนกันสำหรับความคิดของเรา แต่เราก็คือส่วนหนึ่งที่รู้ใช่ไหมคะคนที่ เขาทำงานก็คือเขารู้ทุกส่วนรู้ทุกอย่างทุกอย่างทุกอย่างเป็นขั้นเป็นตอนเป็นอะไร ถึงขั้นตอนอะไรต่างๆเนี่ย มันจะเป็นแบบไหนแต่ว่าพอขึ้นไปข้างบนแล้วมันก็มีการหักล้างมีการยันมีการอะไรกันตรงนั้นเรียบร้อยแล้วนะคะอันนี้คือ แค่เอามาเปิดเผยให้คนที่ไม่ได้เข้าไปรับฟังข้างในได้เห็นใช่ไหมคะว่ามันมีอะไรอะไรบ้างส่วนขั้นตอนการ เขาเรียกอะไรการค้านการอะไรกันตรงนั้นเราไม่เห็น เนาะมันก็จะอีกอย่างหนึ่ง นะคะคุณหนุ่ย สวัสดีคุณหนุ่ยนะคะแล้วก็หลายๆคนพี่ AT นะคะพี่ AKR พี่ประสิทธิ์ใช่ไหมคะสวัสดีค่ะพี่ยุพลักษ์ยุวลักษ์นะคะแป๊กสวัสดีจ้ะ พี่นิดถึงไหนแล้วกันพี่โทโมคิพี่เพียงจุ๋มจิ๋มพี่บุ๋มสวัสดีค่ะพี่โอภาสนะคะพี่พานี ใครที่เลื่อนผ่านกราบขออภัยนะคะ นั่นแหละ อีกหนึ่งวันเถียงกันไปก็ไม่มีอะไรเนาะคุณหนุ่ย ส่วนประเด็นอื่นถ้าไม่มีอะไรอ้างอิง ทำไม่ได้ใช่ค่ะใช่คือเราส่วนมากนะคะ ทุกวันนี้ก็จะหนักไปทางโดยเฉพาะของเขาเนาะขนาดคนที่เป็นทนายคนที่เป็นอะไรนะการออกมาพูดการอะไรต่างๆ พี่ศิริยาสวัสดีค่ะการออกมาพูดการอะไรต่างๆมันก็ เราก็งงเหมือนกัน ไปไปมาๆก็เข้าใจว่า คนที่มาทำ YouTube นะคะ เขาก็ต้องคำนึงถึงผลประโยชน์ของเขาก่อนสำหรับคนที่มุ่งหวังแต่จะทำรายได้ ก็จะเป็นธรรมดาพี่รุจิกรสวัสดีค่ะพี่ป้อมสวัสดีค่ะ อย่างเรานี่ก็แม่แหลมนี่ไม่รู้จะเรียกว่ายังไงเรียกว่ามาเล่าดีกว่าจะใช้คำว่าวิเคราะห์ก็มันก็ไกลเกินความรู้ของเรา ที่จะใช้คำว่าวิเคราะห์นะคะถ้าเป็นมาเล่าความคิดของตัวเองแบบนี้พอได้อยู่ เราคิดแบบนี้แบบนี้ มันจะถูกหรือผิด อันนั้นก็ไม่รู้นะคะเพราะว่า คนเราอ่ะอยู่ด้วยกันยังคิดไม่เหมือนกันเหตุการณ์เดียวกัน คิดไปคนละทิศละทางคนละอย่างมันก็มีนะคะ แต่ว่าสิ่งที่ทุกคนคิดเหมือนกัน ทำเหมือนกันก็ตั้งแต่ครั้งแรกก็คือการพูดนี่แหละ การพูดที่ ทุกคนพยายาม พูดแต่เรื่องจริงตั้งแต่ครั้งแรก คือกลัวพูดด้วยความกลัวกลัวว่า จะถูกมองว่าเป็นคนร้ายเป็นอะไรนะจะเป็นแบบนั้นนะคะตั้งแต่ครั้งแรก แล้วถ้าย้อนกลับไปอ่ะ ย้อนกลับไปมองตั้งแต่ครั้งแรกๆแม่แหลมอ่านจาก เมื่อวานใช่ไหมคะที่มีการลงแล้วบอกว่า มีพยานมีอะไรแต่คนที่ไม่มีคนยืนยันก็คือคนที่ ตกเป็นจำเลยทุกวันนี้คือไม่มีพยานยืนยันถิ่นที่อยู่ถิ่นอะไรต่างๆนานา แล้วทำไมถึงไม่มี ใช่ไหมคะคนที่ตอนนี้อยู่ข้างกายคนในหมู่บ้านก็เยอะตอนนั้นอยู่ไหนล่ะ ตอนนั้นอยู่ไหนพอมาถึงวันนี้ คือพยายามเอาความดีความชอบนะคะพยายามบอก FC อย่างนั้นอย่างนี้อย่างโน้นแล้วตอนนั้นคุณอยู่ไหน ตั้งแต่เกิดเรื่องครั้งแรกๆนี้คุณอยู่ไหน ทำไมไม่ย้อนกลับไปคิดในเมื่ออยู่บ้านเดียวกันแล้วบางคนนี่บอกว่าอยู่ริมถนน อยู่ริมถนนบางคนบอกว่าเสียหญ้าอยู่ริมถนน ก็มีตั้งแต่2 โมง2อะไร แต่ไม่รู้นะว่าการขึ้นไปข้างบนนี่เขาได้ยืนยันเวลาอะไรให้หรือเปล่า แต่เท่าที่เรารู้นี่เหมือนทุกคนน่ะพอเอาเข้าจริงๆอ่ะ ก็กลัวทั้งนั้นล่ะค่ะกลัวคนที่ฉลาด บางครั้งอ่ะคนที่ เป็นหัวหน้าครอบครัวอาจจะไม่ฉลาด แต่ว่าคนเป็นลูกคนในครอบครัวจะฉลาด จะบอกจะรู้ว่าต้องพูดอะไรประมาณไหน ถึงจะไม่มีความผิด นะ น้องการ์ตูนสวัสดีค่ะป้าดำสวัสดีค่ะสวัสดีทุกๆคนนะคะ ย้อนกลับไปดูนะคะ จริงๆแล้วอยากจะให้ย้อนกลับไปดูเพราะอะไรเพราะว่าต่อให้ผลวันที่20มันจะออกมายังไงนะคะ ก็ต้องย้อนกลับไปดูอีกด้วยใช่ไหมคะคุณหนุ่ยว่าถ้าสมมุติว่ายก ก็ต้องย้อนกลับไปดูว่าที่โดนสงสัยโดนอะไรจนมาเป็นจำเลยทุกวันนี้โดนเพราะอะไร เนาะ ทำไมคนที่อยู่รอบข้างแต่ตอนนั้น ถึงไม่เป็นพยานให้ยกยกก็ยก ยกไปไหนล่ะ <laughs> สมมุตินะคะสมมุติ นะ มันก็ต้องมีใช่ไหมคะว่าเพราะอะไรถึงโดนถึงอะไรอ่ะมันไม่ใช่ว่า อยู่ดีๆแล้วจะมาโดนนะคนทั้งหมู่บ้านนี่เยอะนะคะหลายๆคน หลายๆคน เนาะ B2 ขึ้นนานแล้วขึ้นนานแล้ว ขึ้นนานแล้วจะเหนื่อยจะเย็นจะอะไรนะขึ้นนานแล้วก็ลงมาบ้างก็ดีเนาะ B2 เนาะ ลงมาที่ต่ำนะ <laughs> นั่นแหละนะเดี๋ยว จะมาชี้ให้เห็นนะคะ ไม่ว่าผลมันจะเป็นยังไงนะคะพอหลังวันที่20เดี๋ยวเราจะมาชี้ให้เห็น อย่าคิดว่าหลังวันที่20แล้วทู่จะไม่มีอะไรพูดนะมีค่ะ มีเราไม่ได้ไปยืนยันการันตีนะคะว่าผลมันจะเป็นอะไรยังไงเพราะฉะนั้นนะคะเราไม่ได้ซีเรียส ใครที่คิดว่าผลมันยกมันอะไรนี่จะหายไปโนโนยังไม่ได้มาบอกนะคะว่าผลมันจะเป็นยังไงเราไม่ได้การันตีนะคะไม่ได้เอาช่องเป็นประกัน ว่าผลมันไม่ออกมาอย่างนี้แล้วฉันจะปิดช่องไม่นะคะ ทู่ไม่กล้าการันตีขนาดนั้นในสิ่งที่ทู่ไม่รู้ พี่บ้านมามาสวัสดีค่ะ <laughs> พี่นางบุญสงนะ คือมันก็แล้วแต่จะว่ากันไปนะคะแต่ทั้งหมดทั้งมวลเมื่อเข้าสู่กระบวนการทุกอย่างมันก็ต้อง อ้างจากพยานหลักฐานทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นใครนะคะคำพูดลอยๆอะไรต่างๆนี่ มันสามารถพูดได้นะแต่มันน่าเชื่อถือหรือเปล่านะอีกเรื่องนึง นะเอื้องสวัสดีค่ะ คุณหนุ่ยว่ายังไงคะ อ่านคุณหนุ่ยบ่ทันตัวเป๊ก หาคุณหนุ่ยก่อน <laughs> เอออยู่ไกลเกินหาบ่พอ เออเนาะตามนั้นนะคะคุณหนุ่ย คือเอาจริงๆนะชาวบ้านเราอะไม่มีใครสังเกตใครตอนนั้นน่ะ ไม่มีใครสังเกตใคร คนบ้านเดียวกันน่ะไม่ค่อยมีใครสังเกตใคร แต่คนหลายๆคนนะถึงจะไม่สังเกตถ้าเขาเห็นเขาก็ต้องบอกว่าเขาเห็น เพราะว่าช่วงแรกๆอ่ะเราจะทวนความจำของเรา ทวนความจำว่าเราเจอใครบ้างในวันนั้น จริงๆแล้วถ้า ยืนยันตรงกันกับนกฮูก นะเจอกันเป็นพยานให้กัน มันจะมีปัญหาไหม จนถึงทุกวันนี้ กดไลค์แล้วค่ะ <laughs> ขอบคุณนะคะ ถ้ายืนยันตรงกันเจอกันคุยกันคิดว่ามีปัญหาไหมคุณหนุ่ยว่า จะมีไหมปัญหา หรือว่าลืมเป็นไปได้ไหมเพียงไม่กี่วันลืมว่าเจอใคร ถ้าถึงขนาดคุยกันอะไรกันนะมันยากที่จะลืมนะ ถ้าเดินผ่านกันหรือว่าไม่ได้มองอะไรกันอ่ะเป็นไปได้ที่เขาอาจจะเห็นเราแต่เราอาจจะไม่เห็นเขาใช่ไหมคะ นั่นแหละค่ะคุณหนุ่ยนั่นแหละ แม่แหลมก็คิดแบบนั้นคือคิดตามภาษาคนไม่มีความรู้ด้านกฎหมาย คือเท่าที่เราได้ยินมาตลอดน่ะจะมีการบอกว่า โจทก์ต้องพิสูจน์ให้ได้ให้ศาลท่านปราศจากข้อสงสัย ใช่ไหมคะคือโจทก์ต้องทำทุกอย่าง ให้ศาลท่าน ไม่มีข้อสงสัยในแต่ละอย่างแต่ละอย่างแต่ละอย่าง แล้วอีกฝั่งล่ะ คือยังไงก็ได้ใช่ไหมคะ ในความคิดของเราคือยังไงก็ได้มันใช่เหรอ มันก็ต้องต่างคนต่างพิสูจน์ตัวเองอีกฝั่งเขาก็ต้องหาอะไรมายืนยันตัวเขาด้วย ยืนยันทั้งพยานทั้งอะไร เรื่องราวของกฎหมายเรื่องราวของอะไรต่างๆมันก็ต้องอ้างอิงพยานหลักฐานอะไรต่างๆใช่ไหมคะ การหักล้างกันอะไรต่างๆหักล้างซึ่งกันและกัน เราก็คิดแบบนั้นแต่ที่เราได้ยินมาตลอดตลอด คือ เขาจะต้องเหมือนกับโจทย์เหมือนกับจะพูดมาตลอดนะคะว่าโจทย์นี้จะต้อง ทำให้ทุกอย่างปราศจากข้อสงสัยข้อสงสัย คือเราจะได้ยินแบบนี้มาตลอด จนบางครั้งคิดว่าถ้าอย่างนั้นนี่อีกฝั่งนี่ไม่ต้องทำอะไร ลุ้นให้โจทย์เขา ให้โจทย์เขาแบบ ทำให้สำเร็จคือทำให้ ปราศจากข้อสงสัยไม่ได้แบบนั้น แบบนั้นหรือเปล่า นะ แต่บางครั้งมันก็ต้องคิดนะคะว่าตั้งแต่เราถูกสอบถูกอะไรอะ เราก็ต้องมีพยานยืนยันเราขนาดอยู่ในบ้านอยู่ในอะไรตอนนั้นเราอยู่ไหนใครเห็นเราบ้างเราเจอใครบ้างอะไรคือจะถูกถามวนไปวนมาจากทีมนั้นมาทีมนี้ จากทีมนี้ไปทีมนั้น เขาก็จะวนมาถามเรามีหลายทีมแล้วมันไม่ได้ซ้ำกันตอนนั้นน่ะ ถามเหมือนเดิมนะคะคำถามเดิมๆนั่นแหละเจอใครบ้างอะไรบ้างจนบางครั้งอะเรารู้สึกรำคาญ นะทำไมถามแล้วอะค่อยตอบกับคนนั้นไปแล้วทำไมมาถามอีก เราก็ไม่รู้เขาก็บอกว่า ก็คนละชุดกันเขาก็จะบอกเราแค่นี้ตอนนั้นอะคนละชุดกัน ก็บอกแค่นั้นจริงๆแล้วก็ถามใหม่ในประเด็นที่สงสัย ประเด็นนี้บางครั้งอะเรายังพูด ไม่ครอบคลุม แล้วก็จะถูกวนมาถามอีก นั่นแหละค่ะ พี่ธรรมะสวัสดีค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้ถ้าจะมีการลืมในช่วงแรกๆมันสามารถลืมได้ไหมบางอย่างอาจจะลืมได้เล็กๆน้อยๆนะรายละเอียดแต่วันที่11นะจะถูกถามเยอะ จะถูกถามเยอะจนเหมือนเราท่องสูตรคูณ ถ้า12 13 14บางครั้งอาจจะจำสับสน12 13คือการตามหามันตามหาตามหาตามหาใช่ไหมคะบางครั้งอาจจะจำสับสน ว่าวันนี้ที่เราไปนะ12หรือ13มีบ้างเหมือนกันนะคะแบบนี้หรือ14แต่11นี่ เหมือนเราไล่บ่อย เรามานั่งเล่าไทม์ไลน์ของเราบ่อยๆบ่อยๆเราก็เลยเหมือนจะจำได้ ไผ่ตรงผมลืม <laughs> เราก็เลยจะจำได้เหมือนท่องสูตรคูณนั่นแหละค่ะอาจจะมีเล็กๆน้อยๆที่ลืมในรายละเอียดเล็กๆคือเราต้องไล่นะพฤติกรรมการกระทำเราทำอะไรบ้างตั้งแต่เช้าวันที่11บางอย่างบางอะไรอาจจะมีหลงๆลืมๆไปบ้าง แต่หลักๆหนักๆเลยก็คือการออกจากบ้านของเราเวลาไหนอะไรประมาณนี้ แบบนั้น จะพูดบ่อย ถ้ามันจริงมันก็จะพูดเหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิมอยู่นั่นแหละ เราจะไม่ค่อยลืมนะ แต่คนอื่นนะไม่รู้ว่าถูกถามเหมือนกันหรือเปล่า บางคนนี่4 ครั้ง5 ครั้งบางคน6 ครั้ง7 ครั้งแล้วแต่ว่าใครอยู่ในจังหวะแบบไหน น่าจะแบบนั้นด้วยเนาะคุณหนุ่ยคือครั้งแรกๆอ่ะ <laughs> อาจจะพูดไม่เหมือนกันในเหตุการณ์เดียวกันอย่างที่แม่แหลมบอกอะไรในเหตุการณ์เดียวกันอาจจะพูดไม่เหมือนกัน อยู่ด้วยกันก็ต้องพูดเหมือนกันใช่ไหมคะอย่างผิดแปลกแตกต่างกันก็ไม่น่าจะเยอะอาจจะมีลืมมีอะไรบ้างแต่การพูดการอะไรก็มันก็ต้องเหมือนกันนะอยู่ด้วยกันแล้วไม่ได้นัดกันอย่างแม่แหลมกับตาสิงห์อยู่ด้วยกันไม่ได้นัดนะ